ผมว่าผมคงต้องไปแล้วนะเที่ยงคืนแล้วผมตัวเจแล้วเจอกันพรุ่งนี้
วันนี้มันเที่ยงคืนแล้ว
หยอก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 
เจ๊เอา
ผมขอไปตะลุย ตะลุยหน่อยเนี่ย
อะตัดเกย์
เฮ้ย
<laughs>
นี่มันสมแล้วกับ ประธาน อะไรวะประธานเป็นแบบ
โอ้ว่าแล้ว
ชมรมเกย์แห่งประเทศไทยเนี่ยประธานชมรมเกย์แห่งประเทศไทยเนี่ยยืนไม่น้อยมาก ชิบหายแล้วเอาลายพรางผิดมาโอ้ไม่ได้เอาพุ่มไม้มาใส่
พวกลาไป
คุณออมปืนกลหรือปืนใหญ่
อืม ปืนกลกับกับปืนใหญ่เลยเหรอ
โอ้แล้วสรุปยุงรัสเซียนี่บินหรือเดิน
อ๋อ
ม้วนตัว
โอ้ยกิ้งเหรอ
ยุงอะนะ
กิ้งตัวปะ
เออ
เนี่ย
ปืน
ผมบ้าน
มันบินเร็วมากเลยนะ
แบบว่า ผมไม่ได้ตั้งค่าปืนปืนหลักอ่ะปืนใหญ่อ่ะเออไม่ได้ตั้งค่าไว้ มันเลยแบบกากๆไม่มันใช้แหละมันยิงจรวดไง
ก็เลยไม่ได้ใช้
แต่พอหลังจรวดหมดแล้วมันเป็นหัวระเบิดเลยเออนั่นแหละ
โอ้ย ออน
โอ้ยยยย
โอ
โอ้ย้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยอย่าชนกันอย่าชนกัน
เออชนกันนั่นชื่อผมชนกันนั่นชื่อผม
จะโดนยิง
แย่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทุกคน
แย่มากเลยมาตรงนี้ รถผมเล่นไม่ค่อยได้ด้วย
เฮ้เฮ้บอย
โอ้ยผมได้ assist ด้วยคุณโอยิง
สู้กับเบียส
คุณน้อมคุณน้อมซ้ายมือยิงมันนั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละ
อ่าเพื่อนตายโอ้
อ้าว
ว้ายไม่โอ้โห
อ่าทีมตาย
เป็น เอ็กซ์ เอ็ม ผมว่าเอายิงไม่ตายหรอก <laughs> วันเนี้ย
ทำไมทีมเรามันดูกองกองกันยังไงไม่รู้
โอ้โหตอนแรกผมว่ากะจะยิงอยู่แต่แถวนั้นแม่งตรงที่ว่าถูกสลอบ
เดี๋ยวผมเรียกระเบิดลงไปให้เจลุย ลงสิลงสิ
แย่มากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้หนูหันหน้าไปทางโอ้ชิตโอ้ชิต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  โอ้ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก เดี๋ยวเลี้ยงวัดก้าเดี๋ยวเลี้ยงวัดก้าถ้ารอดไปได้เดี๋ยวเลี้ยงวัดก้า
ดูทรงหน้ามันน่าไม่น่ารอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปฉี่รถหลุมศพแล้ว
<laughs> ไม่ก็ฉี่ใส่ขวดวอดก้าไงแล้วก็ลดหลุมศพไป
เฮ้ยโอ้โหสีมึงนี่มันชั่วร้าย ชั่วช้าสามัญ
ปกติเนี่ยคนรอเรา
โอ้โห
เมื่อเช้าสามวัน
พูดโป้ปวดตรงสุวาช้า
ว้า โอ้ยผมโดนปากกระเบนไทยยิง โดนปากกระเบนอเมริกาเนี่ยว่ะ
มีพิษหรือเปล่า
ไม่ไหวละ ผมไม่ได้เล่น เอ็ม วี ที นานละ เข้ามาแล้ว
ปกติคุณเป็ดเล่นอะไร พวกรถ ช่วงอะไรนั่นนะ
รถเล็กไงรถสเกลผมชอบเล่นรถสเกล
อ๋อ เอ้ยไม่
เอาคนไทย
ตายแล้วยังพายนะภาระ
เงียบแล้ว
โอ้โหทีผมตายเป็น ผักปลาเลยวะ
อ่า ว่า เดี๋ยวเอ้ย
แปดร้อยที
มันยิงจาก มันยิงจากนู่นมาเลย ลายซีอ่ะ ยิงได้ด้วยเหรอวะตรงนั้น
ปืนกลน่าจะยิงรัวๆนะ
ไม่มันยิงโอ้โหต่อให้มันเป็นคือไม่มันมีช่องว่างให้ยิงไง ก็ไม่กลไม่ไม่เกี่ยวไอ้แม่งคือแม่งมียิงได้ไงเหมือน ก็เสียเปรียบเลย ว่าดอนไม่มีใครมากันซีแล้วอ่ะ ออกไปใช้ได้เนี่ย เออไม่มีรถเล่นละ
มันจะแตกพ่ายกัน
แย่เกิน นี่ไปนอนแล้วใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่เอ้ย สู้กราเบียส
ไปนอนแล้วผมไปก่อนนะทุกคน
ครับผม
แล้วเหรอ
ไปแล้วโดนอยากยิงยังไม่ทันได้ยิงใครเลยโอ้โห
ทำไมจะต่ออีกเกมเหรอ
ทีมแม่ง นะ
จะต่ออีกเกมเหรอ
ไม่ถ้าถ้าไม่เล่นแล้วก็ก็ก็ผมก็ไปเลย
โอ้ยผมแล้วแต่เฮียเลยเฮียจะไปต่อไหมล่ะไปก็ไป
อีกสักด่านนี่นะ
ผมนอนวันละสองชั่วโมงก็ได้เนี่ยดูดสักตัวหนึ่ง
แก้มือเหรอ
ม้าสักตัวก็อยู่ยันเช้า
คือดูยูนิคอร์น
ฮะ
ดูดูยูนิคอร์นเนาะกูดูมา
ดูดยูนิคอร์นโอ้โหแม่งเด็กเลเวลอะ กูดูดแบทแมน
ไอ้เหี้ยโควิด
อ้าว
ต้องถอยก่อนตรงนี้ก่อน
โง่
ผมได้ยินเสียงมนุษย์จะเข้าหลังผมแล้ว
โง่ ฝรั่ง โอ้โหคนเล่นฝรั่งเศสโง่จริงเลย
ไม่น่าจะเกี่ยวกับคนด้วย
อุ้ย อุ้ยขอบคุณครับ
Holy shit แม่ง เฮ้ยคุณเบสมันเข้าหลังผมคุณเบส
ฮะ
มันเข้าหลังผมมันเข้าหลังผม เออ
ยิงมาเลย
ปืนแก๊สไอ้โหลดกระสุนผมพังเลยดิ
มาแล้ว
ข้างหน้าโอ้
โอ้ย
ชิต มีคนรอหลอยเต็มเลย เป็นคนฮอตนะเนี่ย
เออ มีอะไรบ้าง เหลือแต่ซูนี
อ่าเชี่ยไม่ขุดดินแล้ว เกิดมาก็ตายเลย
Fear of Mighty Mouse
ถือว่าแก้แค้นนะ เยอะจังวะเนี่ย
โห ไม่มี ซี ซี เอ พี อ่ะ ไม่มีจริง
มาดิ เออ
โอ้โหว่าแล้ว เดี๋ยววะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวอมสินไปแล้วเหรอ
เนี่ยรออยู่เนี่ย
รอแล้วไม่เห็นรอ
เชิญใหม่ดิ เชิญจะมาใหม่
เชิญแล้ว
นี่ไง มันขาดสิ่งนี้นี่เอง
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของไปนึง
ขาดคุณที่ไว้ใจ
มันขาด Mephisto คือตัวจี๊ดในย่านนี้แล้ว คือคันเดียวแบกได้สามเลท
อ่านี่
โอ้โห ครบเครื่อง
นี่เลยคันนี้ด้วยเหรอคันในตำนานกูละ
เอฟ หกเอฟ
มา
อ่ะนะใช่ไหมคุณเพชร
ฮะ
เอฟ หก เอฟ อ่ะแบกไอ้สามเหรียญเลย
เห็นด้วยเหรอ
เห็นนะ
เนี่ยคุณออมก็เอามาเนี่ย บี ที ห้า เนี่ย
โอ้โห
ผมใส่มาเฉยๆของแถมของแถม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ผมผมใส่มาด้วยแล้วกันครับ
ผมหาเครื่องบินปืนใหญ่ๆก่อน
นี่ผมเอาลีโอมาเลยนะ
ไหนวะ
เออ
อืม
เอ เจ็ด วี เลยนะลีโอลีโอเลดเท่าไหร่วะ เลทสิบสองอ่ะ เป็นเต้นเรตติ้ง สิบสองจุดเจ็ด นะพี่นะ
โอเคแล้วอนาถใจจริง
ไม่เชื่อเราไปดูลีโอ สอง เจ็ด วี
อ่าเดี๋ยวไม่ไม่กูเปลี่ยนละ
พอแล้วพอแล้ว
กูไม่เอาละบีบีที
ไม่เอาเดี๋ยวเขาสับ
กูเอาทีแปด
เดี๋ยวเขาสับแช่ง
กูเอาทีแปดสิบไปก่อน กูทีแปดสิบไปดีกว่านะ เออไป
ที่แปดสิบเลย
เนี่ยทีแปดสิบ
สุดยอดเลย
โอ้โห
เป็นไง
เอารถท็อปเลยเหรอ
สวัสดีครับ <laughs>
สิบสองจุดสามเนี่ย
กูเครียดเลยเห็น ลมพัดก็ตายห่าแล้วเพื่อ ควันระบายไม่ทันนั่นสำลักควันตาย
สิบสองจุดสามเลย
สองสามเลยเนาะ
รับประกันยิงยิงถึงร้อยไอ้รับประกันปืนไม่แตกแน่นอนนะคันนี้ไม่เหมือนรถจีนปืนแตก เพราะอะไรปืนไม่แตกก็ตายก่อนนะ ตายก่อนปืนจะแตก
อืมครับ เออขวาดีกว่า
ด้านไม่เหมาะเอาเมฟิสโตมาเล่นเลย
ตัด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 คัน คันใหญ่ก็ไปก่อนเลย เลนหลังๆนี่รถเบาคันใหญ่ใหญ่
ทำไมมันไม่มีคนเลยอะคุณออม
ใช่มีแต่รถถังนะเลย
ฮะ เออ
ดูดิโล่งมากเลย
โล่งจริง
ถ้า
เห็น
ซัน
ผม
แล้ว
ซิตี้
โผล่เข้าไปตรงนี้แล้วใครจะยิงผมได้
ซันซิตี้
ผมกด
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมกดที่พี่แม่งเสกคนก่อน
ผมยิงไม่ได้
เมืองแห่ง
คุณเอามาเอาปืนกลยิงตรงนี้ให้หน่อย
พระอาทิตย์
ตรงไหนครับ
ยิงรั้วออกให้หน่อยยิงออกให้หมดเลย
โอ้เว้นคนคุมกากอะ
เอ้ยปืนกลมันยิงรั้วได้
อ๋ออีกนิดนึงฮะอีกรั้วหนึ่ง
โอ้
คุณคุณโดก็ได้
อ่าอยู่ไหนนะ
นี่จะพูดอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะ ปืนปืนกูยิงรถไม่ขาดเลย
เนี่ย
รั้วไหนนะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ่าเวียนแล้วผมอยู่คนละที่แล้วผมผมถอยรถก่อนผมจะถอยขึ้น
มาแล้วคุณเป็ด
อ๋อโอเคได้แล้วได้แล้ว ว้า
มันยิงจากไหน
โอ้ย
ไม่
ไปครับไปตรงตรงตรงผมมี อย่างเต็มเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ยควันเต็มไปหมดเลยอ้าวเรียบร้อย
ตายหรือยังอ่ะ ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วฮะ
อ้าวไปแล้ว
ไปด้วย
ออมสินเราอยู่กันคนละที่เลยนะออมสิน จะช่วยมึงไงวะเนี่ย
เดี๋ยวไปฮะเดี๋ยวไปรอก่อน
ผมหนีผมหนีไปแล้วใช่
เฮ้ยคุณเป็ดคุณเป็ดข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งเกิด
อ้าว เป็ดไปซะแล้วนะ ต้นไม้บังอะผมดูไม่ได้
มีตัวหนึ่งอยู่ภูคันแทนา อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ แต่ไอ้ไอ้เนี่ยสังกะสีบางมันไม่อยู่เลยไม่มีใครเห็น
ข้างบนหลังสะพานสะพานข้างบนสะพานแล้ว ไม่ผมเห็นวิ่งผ่านไปตัวหนึ่งยังยังยังผมยิงไม่ทัน
ตายยัง
ข้างบนสะพาน
ไหนมาละ อุ้ยทำไมตัวแตก
เออ ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
อ่า critical hit
เอ้ยยิงมัน
มันยิงไม่ตายผมยิงไม่ตาย ไปไหนแล้ววะ ออมสินไปอยู่ตรงกลางนะ เฮ้ยวิ่งผ่านหน้าผมไปขอบคุณหลายๆเด้อ
เรียบร้อย
เฮ้ยยิงไม่ตายอีกแล้ว นี่นี่นี่
ไหนอ่ะ
ไอ้ซ่า ไอ้ซ่า
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ผมนำทีมล่องบุกล่องแล้ว เฮ้ยผมยิงเหรียญสิบกว่าเลยนะ
เกือบตายกูโอ้โหศัตรูแม่งผ่านกูสี่ห้าคันเลยวิ่งดีไม่หันมายิงกูเลย
พี่อ่ะพี่แขวนผ้าอะไรนะเนี่ย
แต่ปัญหาคือมันอยู่ตรงหลังนะหลังอันนี้
อุ้ย
คือถ้าเดินวนมามันถ้ามันถ้ามันเดินมาอ้อมหลังเราจริงๆไงเราน่าจะตายห่ากันหมดเลย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
รถเพื่อนหรือเปล่า
ใช่ฮะใช่ใช่
ดูดูนั่นไงโผล่มาแล้วข้างหลัง เดี๋ยวแคปตรงนี้เสร็จเดี๋ยวกลับไปดูบ้านนะ
เฮ้ย โดนยิงตรงนี้ช่วยด้วย
แล้ว ตอนนี้ผมกำลังม้วนตัวไป
กระโดด
เอ๊ะ มันก็อืดเหลือเกินรถ มาแล้วผมมาแล้ว อ้าวมันตายแล้วนี่
โอเคใช่
มีสโมกไหมมีสโมกไหม
โอ้ยดู
โอ้มีอยู่นี่หว่าลืม
อ้าว
โอ้โหเอ้าไม่กดสโมกเหรอ
มันเพิ่งระเบิดนะ
เออคุณเป็ดครับมันเข้าหลังทางบีนะครับ
โอเคครับ
โอเคก็
โอ้โอเค
แม่ไปช่วยคุณเป็ดผมก็
เดี๋ยวคุณโดจัดการให้
ลองไปกัน
โดนเข้าหลังโอ้โหเจ็บแล้ว
โอ้โหเป็นไงออมสินสักยันสักยันให้มึง
เหลืองเลย
เลือดอ่อย
คุณโดคุณโดมันอยู่นี่ใกล้ๆ เห็นไหมในแมป
โอเคนั่น แต่มุมผมยิงไม่ได้
คุณธนาคารไปอ่ะ
โอเคเห็นแล้ว อ้ายิงติดเสา
ติดแล้ว
เห็นแล้ว โอ้ย
คนยิงตายคนยิงตายคนยิงตาย
<laughs>
จำมันเลยย้ำมันเลยไอ้ย้ำมันเลย
คนยิงตายนี่หมายถึงคนที่ยิงมันอะตาย
เฮ้ยคุณปิดจะพูดเป็นลางไง เฮ้ยหลัง
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยดิบ
ไม่
ไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
ผมโ
ลีโอ
มันโชคพอดีอ่ะผมยิงโดนคนยิงมันตายแต่ว่ามันไม่ใช่คนยิงมันคือคนขับ
ลงครับ
โอ้โห
เอา
เวรกรรม
ผมซ่อมคนอยู่
เฮ้ยโอ้โห Terminator
ดึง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 
คนผมเป็น alligator
เฮ้ย
อะไรวะ
จระเข้โอ๊ยข้างบนข้างบนโอ๊ยโดนยิงเออ
เฮ้ย
มันเนียนอยู่บนสะพานนะ แกไม่รอดแน่เฮ้ยอ่าอ่ามันตายหรือเปล่า
ไม่ตายฮะ
ไม่ตายไม่ตาย
อ่า ถอยลงไปแล้ว
มันน่าจะใช้ไพ่ไพ่อูโน่ครับสลับกัน คุณออมสินนะคุณจะไปเล่นไหนครับคุณออมสิน
เนี่ยโดนจะไปหาเอเนี่ย
อ่ะมันเป็น เอ เอ เหรอผมคิดว่ามันเป็นในนั้นตลอดเลยนะเป็นเอ่อเป็นรถเบา หรือเปล่าวะ
เป็น เอเอ
ดูผิด
ฮะ
สภาพในนี้แหละรถเบา
คือ มันเอา รถเบามาทำ เอ เอ ฮะประเทศนั้น
อ๋อที่ว่าติดถังแท้งไว้ข้างหลังแท้งน้ำ
ใช่จริงๆไอ้แท้งน้ำมันคือเรดาร์
เรดาร์
โอ้เนี่ยยิงยิงโดนยิงโดนละ นี่นี่
จัดการมาเลยฮะ รบกวนด้วย
ไหนวะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อมหลังให้แล้วกันคุณออมสินใจเย็นๆก่อนนะ
โอ้ไม่เป็นไร
คุณออมสินคุณใจเย็นๆก่อนนะคุณออมสิน อย่าวู่วาม
ตัวแตก
Rainbow Six ออมสินมี skin ในนี้มา Soldier Boy
มี skin เรือบอยได้เหรอ
นี่เขาพี่ใจหมา โอ้อะไรเข้าตาวะ เรียดาไว้
ถามจริงใครสร้างถนน
แรก
แม่งดูมึง
แฮก
มุมแม่งโคตรโค้งเลย
อะไร
ถนน คุณโน่สร้างให้รถแข่งเนี่ย
อ้าวตกกระจาย
สร้างให้มึงสงสัยมึงจะสร้างให้มึงสงสัย เออ
ไปส่ง
สู้กับเบียด
กูส่งซาลิมไปบริหารได้
โอ้ศัตรูไฟไหม้อ่ะกูเลยใจดีเอานวัดก้าไปลาดให้ ช่วยดับไฟ
แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็ส่งซาลิมไปบริ
เรื่องของเราของเรานกเรา
ก็ส่งท่านซาลิมไปบริหารให้แต่ว่า
อะไรวะ
ใช่กู มันถนนมันไม่ดีไงเออทำให้กูสงสัยนะ
ใจแล้ววะ
สงสัยไงทำไมมันถึงโค้งวะ โอ้
มัวแต่หาเดินหาทางไปอยู่โดนยิงข้างซะ
ดีเดดีเด มีเครื่องบินศัตรูอ่ะบินไปบินมาอยู่ อันตรายอันตรายเป็น เอ เท็น หรือเปล่าเออ เอ เท็น จริง
ไมเฟิร์นนก
โอ้
นะ
Excellent บินต่ำไว้เพื่อนบินต่ำไว้
ติดตามบอกมัน
เนี่ยผมสงสัยเยอรมันมันมีจากัวสองและจากัวหนึ่งอยู่นะจากัวหนึ่งเป็นเครื่องบินเหรอ ไม่น่าใช่ แล้วใครคือจากัวหนึ่ง โอ้ศัตรูจะแพ้แล้วไม่นะโน
มาทิ้งไม่ทัน
กางเกงในจากัว ไอศกรีมจากัว
Execute Order sixty-six เอาละ
แย่
อ่า
ผมได้เวลาที่ผมจะต้อง ไปนั่ง Time Machine ก่อนไปกันพรุ่งนี้
ทำไม่เกย์
เฮ้ย
ไป
จะไปวีไกลอย่างเดียวไม่ได้นะ
เอ้ย
แต่